แล้วหน้าต่างจะปิดไปเองนะครับ ผลการค้นหาโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ กดนำทางที่ Google Map นะครับ กดไปแล้วกด Continue จะเด้งไปที่แอปนำทางบนมือถือของเรานะครับ เป็นปฏิทินเพื่อดูว่าวัน Off Peak ในแต่ละเดือนเนี่ยวันไหนจะชาร์จรถยนต์ได้ในราคาถูกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ช่วงนี้สงกรานต์หลายๆท่านน่าจะต้องเดินทางไกลกลับบ้านหรือท่องเที่ยวที่ต่างจังหวัด การเดินทางในเส้นทางที่ไม่คุ้นเนี่ยอาจจะกังวลเรื่องการหาจุดชาร์จใช่ไหมครับ วันนี้มีผู้ใช้ LINE ใจดีชื่อคุณ Mooyong Moowan ได้สร้าง Line OA นะครับหรือ Line Official Account เนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกในการหาจุดชาร์จในรัศมี 30 กิโลเมตรใกล้ๆเรานะครับ พร้อมนำทางผ่าน Google Maps และฟังก์ชันอื่นๆ วิธีสมัครใช้เป็นยังไงตามไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับก็กดลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ แนะนำให้กดลิงก์ที่มือถือนะครับ พอกดลิงก์ขึ้นมาแล้วก็กดที่ Open ครับ จะเด้งไปที่หน้าให้เรา Verify ก่อนนะครับ ตอนนี้อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลของเราครับ กด Allow เสร็จแล้วก็จะเด้งหน้าขึ้นมาให้เราเพิ่มเพื่อนครับ เป็น Line Open Chat ชื่อ Peak Check นะครับ กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป แล้วก็กดไปที่หน้าแชทครับ หน้าแชทจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่หน้าเมนูแรกเนี่ยจะยังไม่มีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับพอโผล่ขึ้นมาแล้วรอโหลดเมนูสักครู่หนึ่งครับ เมนูโผล่ขึ้นมาแล้วให้เรากด Register Now นะครับ เพื่อสมัครใช้งานนะครับ กดไปปุ๊บก็จะมีหน้ามาให้เราลงทะเบียนนะครับ กด Allow นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเข้าถึงข้อมูล LINE ของเรานะครับ พอกด Allow เสร็จปุ๊บก็กด Back กลับไปครับ กลับมาสู่ที่หน้าแชทนะครับ ตอนนี้กดลงทะเบียนใช้งานนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงทะเบียนเลย รอโหลดให้ครบ 100% นะครับ พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ รูปหน้าโปรไฟล์ของเราก็จะโผล่ขึ้นมาในช่องแชทตรงนี้นะครับ หน้าตาของเมนูก็จะเปลี่ยนไปตามด้านล่างนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เมนูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแรกครับ ค้นหาที่ชาร์จนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้เขาจะขอให้เราอนุญาตเข้าถึงสถานที่ที่ตั้งของเรานะครับ กด Allow แล้วรอผลการค้นหาครับไม่นาน แล้วหน้าต่างจะปิดไปเองนะครับ ผลการค้นหาโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ กดนำทางที่ Google Maps นะครับ กดไปแล้วกด Continue จะเด้งไปที่แอปนำทางบนมือถือของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นที่ตั้งของจุดชาร์จนะครับ จุดชาร์จตรงนี้เนี่ย คือ PEA Volta นะครับ พอดีอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ที่ผมอยู่ ผมเคยไปชาร์จนะครับ ซูมเข้ามาดูได้ จากนั้นก็สามารถกดขอเส้นทาง แล้วก็กดนำทางได้ตามปกติครับผม เดี๋ยวเรากลับไปที่ LINE อีกครั้งครับ ผลการค้นหาแสดงหน้า 1/1 นะครับ แสดงว่าในระยะ 30 กิโลเมตรเนี่ยมีสถานีชาร์จอยู่แค่สถานีเดียวนะครับ จริงๆแล้วมีอีกสถานีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เปิดบริการในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็ระบุตำแหน่งที่ตั้งเป็นอำเภอชุมแพ แล้วก็ระบุ กำลังไฟนะครับที่ 25 กิโลวัตต์ ผู้ให้บริการของ PEA Volta นะครับ ระยะทางก็อยู่ที่ 5.48 กิโลเมตรครับผม ในอีกเมนูหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามือใหม่นะครับ เป็นการกดเพื่อเช็คดูนะครับว่าช่วง peak คือเวลาไหน ช่วง off peak คือเวลาไหนนะครับ ก็จะมี message โผล่ขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นปฏิทินเพื่อดูว่า วัน off peak ในแต่ละเดือนเนี่ย วันไหนจะชาร์จรถยนต์ได้ในราคาถูกนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรสีม่วงนะครับ ถ้าจะดูได้ชัดเจนก็ดูตัวอย่างเช่นวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ เป็นวันพฤหัส เป็นวันแม่แห่งชาติเนี่ยก็จะเป็น off peak ทั้งวันนะครับ สามารถชาร์จรถยนต์ในราคาถูกได้ครับผม หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณ Moowan Mooyong ที่ทำ Line OA ดีๆ แบบนี้มาให้สมาชิกทุกท่านได้ใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ